เปิดตัวซะใหญ่ใช่ เหมือนตัวเลยเหมือนพุงด้วย สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ fan meeting show วันนี้กับดินแดนแห่งความรัก วันนี้ก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มีน้องกุญแจซอน มี Aof แล้วก็มี Zani สามคนในหนึ่งเวทีแหม่โอ้มีป้ายไฟเราด้วย ฮัลโหล love you อ่ะแน่นอนนะครับเออเมื่อวานมีใครได้ไปดูสแตมควบว่านบ้าง ไม่มีเลยสักคน นะเมื่อวานสแตมกับว่านเขาก็ควบกันไป ควบกันเมามันมากสี่ชั่วโมงเต็มคือเอางี้เราจะเล่าให้ฟังว่าคอนเสิร์ตเนี้ยเขาจะแบ่งเป็นสอง part part แรกคือ part อ่ะในระหว่างที่คนกำลังเดินเข้าเดี๋ยวเล่าอะไรไปก่อนแล้วกัน part แรกคือเป็น part ของสแตม แล้วก็มี part ของว่านเหมือนดูหนังควบตอนซ้อมใหญ่ คอนเสิร์ตทั้งหมดประมาณสองชั่วโมงครึ่ง ซึ่งก็เยอะ เขาเลยประชุมกันว่าให้แต่ละฝั่งเนี่ยตัดเพลงออกคนละหนึ่งเพลง ชึบเพื่อจะได้คอนเสิร์ตสั้นลงแต่พอเล่นจริงแม่งตัดเพลงแล้วนะแต่แม่งเล่นสี่ชั่วโมงคือเรายังงงอยู่เลยว่าเออเขาเล่นกันยังไงวะเฮ้ยแต่สนุกมากครับมันสนุกมากก็อย่างที่บอกเขาควบกันไปแล้วคู่นั้นวันนี้มีสามคนจะควบกันยังไงเดี๋ยวเราต้องไปดูฮ่าฮ่าว่าเขาจะ featuring กันสนุกแค่ไหน ฮัลโหลพร้อมยัง อ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับ มี วี ที อาร์ สนุกสนุกสนุกหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าเราดู วี ที อาร์ ก่อนและพร้อมกับ เจอกับเขาแน่นอนหลัง วี ที อาร์ สามคนขอเสียงปรบมือด้วยครับ